สาวสวยของเรานะครับที่จะมาเป็นลูกมือให้กับอิงฟ้าในวันนี้นะครับอ่ะก่อนทำอิงฟ้าครับใส่ผ้ากันเปื้อนนิดนึงเพื่อความสะอาดนะครับ โอเคครับผมอ่ะมาเริ่มกันที่เมนูแรกกับเมนูส้มตำปลาร้าครับอิงฟ้าครับผมขั้นตอนในการทำอ่ะก่อนอื่นเลยบอกในเรื่องของวัตถุดิบกันก่อนเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
จะบอกวันนี้บอกบอกก่อนเลยว่าถ้าเราตำส้มตำโดยใช้น้ำปลาร้าปลาร้าเนี่ยไม่ต้องใช้ไม่ต้อง
ครับผม
ไม่ต้องใส่ผงชูรสเลย
อืม
ใช่เพราะว่ามันนัวอยู่แล้วนะคะอันดับแรกเลยสำหรับหนูนะเอาเฉพาะ
ครับผม
สูตรของหนูแล้วกันเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะก็จะใส่กระเทียมใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสูตรของทางน้องอิงฟ้านะครับจะเริ่มขั้นตอนแรกในการใส่กระเทียมก่อน
แล้วก็พริก
อ่า เป็นคนทานเผ็ดนะครับอิงฟ้า
แล้วก็ปกติเวลาทานเองจะไม่ใส่น้ำตาลแต่ว่านี่เดี๋ยวเราเผื่อชิมเราก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงกัน
ครับผม ก็จะมีเป็นแบบหลากรสนะครับทั้งเค็มหวานเผ็ดนะครับ
ใช่ เผ็ดเปรี้ยวใช่ค่ะ
นี่ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน วันนี้เชฟลงมือเองเลยครับผู้ช่วยของเรายืนยิ้มอย่างเดียว <laughs> ทางด้านข้างเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ผู้ช่วยของเราลองชิมกันก่อน อันนี้เมนูอาจจะแบบง่ายๆเดี๋ยวเมนูต่อไปนะครับอาจจะต้องช่วยกันหยิบจับนิดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะให้น้องหยิบให้แล้วกัน
โอเค
ต่อไปก็
ครับผม
เอ่อใส่ถั่วฝักยาวค่ะ สักสักประมาณเท่านี้อันนี้ล้างมือแล้วนะคะ
รับรองสะอาดแน่นอนทุกท่านครับ
นิดนึงค่ะแล้วก็
ครับผม
เราจะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ
ครับผม ด้านหลังก็ไม่แอบไม่สบายด้วยนิดนึงนะครับน้องชมพู
แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำปลาคือหนูจะเป็นคนชอบปรุงให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยใส่มะละกอลงไป
อืมปลาร้าโอเคครับผมโอเคใส่น้ำปลานะครับ
จริงใส่แค่นิดเดียวค่ะให้ให้แค่ได้กลิ่น
ให้เขาพอมีกลิ่นชูรสขึ้นมา
ให้ได้กลิ่นน้ำปลาเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่น้ำปลาร้า
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็บีบมะนาวลงไป อ่ะเดี๋ยวให้สาวๆบีบ
อ่าได้สาวๆบีถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรสชาติของส้มตำสไตล์อิงฟ้าเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
อิงฟ้า อิงฟ้าพอคุยกับชาลอตไม่สนใจด้านนี้เลยนะครับ รสชาติที่อิงฟ้าชอบเป็นประมาณยังไงครับ อ่าเรียกได้ว่าครบรสเลยทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม และที่สำคัญนะครับวันนี้แฟนๆที่อยู่ในโชว์ ดี ซี Hall นะครับอิงฟ้าบอกว่าวันนี้มีความพิเศษและเซอร์ไพรส์มาบอกด้วยอิงฟ้า วันนี้หนูมีเซอร์ไพรส์อะไรที่จะมาบอกแฟนๆที่อยู่ในฮอลล์บ้างครับ
สำหรับคนที่อยู่หน้างานเนี่ยปกติเนี่ยหนึ่งลังเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยนะคะแต่วันนี้เนี่ยลดเหลือ
ครับผม
แปดร้อยสี่สิบต่อหนึ่งลัง
โอ้โห
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็รีบเลย
มีแค่สี่ร้อยลังเท่านั้น
สี่ร้อยลัง ใช่ค่ะ
โอ้โหถ้าเกิดใครที่อยู่ในงานขอบอกว่าคุ้มมากๆนะครับจากหนึ่งรังนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เหลือ แปดร้อยสี่สิบ ไหนใครอยากได้บ้าง อ่ะ เดี๋ยวน้องโบนัสนะครับทางด้านนี้ไหนใครประสงค์นะครับอยากจะได้น้ำปลาร้าอิงฟ้านะครับเดี๋ยวยกมือได้เลยเดี๋ยวน้องโบนัสจะไปติดสติกเกอร์ให้แล้วสามารถไปชำระเงินและรับของนะครับที่บริเวณเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรียกน้องโบนัสได้เลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเฉพาะสำหรับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่อิงฟ้ามามอบให้สำหรับแฟนๆทุกคนที่อยู่ณโชว์ดีซีฮอลล์แห่งนี้นั่นเองครับอ่ะถึงขั้นตอนไหนกันแล้วใส่ปลาร้าไปแล้ว ครับผมอ่ะแล้วก็ตามด้วยปูนะครับ
จริงปูอาจจะต้องต้องฉีกนะคะแต่ว่าด้วย <laughs> เราใส่ไปทั้งตัวก่อนแล้วกันเนาะเอาเอาแค่
ครับผมอ่ะเพื่อความสะอาด
เอาแค่กลิ่นเฉยๆค่ะ
เอาแค่กลิ่นพอกรุบๆใครจะเป็นผู้โชคดีนะได้มาชิมเมนูนี้นะครับ อ่ะสำหรับท่านไหนนะครับที่ นะครับ อยากจะได้สำหรับน้ำปลาร้าตาอิงฟ้าครับเดี๋ยวน้องโบนัสจะเดินไปตามแถวนะครับให้ทุกท่านยกมือไว้นะครับแล้วน้องโบนัสจะติดสติกเกอร์ซึ่งคุณสามารถนะครับไปชำระเงินและรับนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับน้ำปลาร้าอิงฟ้าตามิสแกรนด์ได้นะครับที่เดี๋ยวน้องโบนัสจะแจ้งจุดนะครับในการที่จะไปรับผลิตภัณฑ์แล้วก็สามารถนำกลับบ้านได้เลยนะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางไลฟ์นะครับอย่าเพิ่งน้อยใจก็สามารถ ซี เอฟ มากันได้นะครับโดยการพิมพ์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะครับเราส่งฟรีทั่วประเทศนะครับก็สามารถ ซี เอฟ มาได้เลยนะครับสำหรับน้ำปลาร้าต้มสุกรสตราอิงฟ้า by Miss Grand นะครับอ่ะเป็นยังไงบ้างชมพูรสชาติ อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ มีความแบบหอมนัวแบบ
อ่า
ปลาร้าอิงฟ้านี่ไม่ธรรมดานะคะ ขอยกนิ้วให้เลย
อ่า ทางท่านนู้นบอสบอกว่ารสชาติอาจจะหวานใช่ไหมครับ <laughs> หวานนำไปนิด สำหรับชมพู อ่ะเดี๋ยวรอชิมตอน เรียบร้อยทีเดียว ขอบอกว่ากลิ่นน้ำปลาร้าหอมมากเลยชมพูหอมมากๆแค่เปิดฝามานี่หอมเลย นี่ เรียบร้อยจัดใส่จานใครจะเป็นผู้โชคดีได้ลองทานน้องอิงฟ้า <laughs> สั่งซื้อห้าร้อยลังได้ทาน อ่ะมีมีใครจะสั่งซื้อห้าร้อยลังเลยไหมครับ เดี๋ยวให้มาทานเลยครับ เอาเร็วครับไหนใครสั่งห้าร้อยหลังบ้าง <laughs> เป็นยังไงบ้าง อ่า
เป็นยังไงนะคะ
มันเข้มข้นค่ะ
อาจจะปรุงเข้มข้นไปนิดนึงเราก็ต้องใส่ มะละกอไปนิดนึงนะครับ อย่าลืมใส่ใจด้วยด้วยนะครับ ที่สำคัญจะอร่อยไม่อร่อยอย่าลืมใส่ปากด้วยนะครับรับรองอร่อยแน่นอนนะครับ ใกล้ได้ทานละอดรอสักครู่หนึ่งนะครับ แข่งที่มาสั่ง อ่าเป็นยังไงบ้างชมพูหลังจากที่ได้ลองชิมเมื่อกี้แล้วรสชาติ
ก็สำหรับชมพูอะชมพูว่าโอเคเลยในในรสชาติที่ชิมเมื่อสักครู่อะค่ะแต่เมื่อเมื่อกี้คนคนทานเขาอยากเพิ่ม
อืม อืม
อืมเขาคิดว่ามันแซ่บได้อีกเขาก็เลยเติมอีกนะคะ
อ่า
และนาทีนี้เขากำลังหยิบขึ้นมา
เขาเรียกว่าพิถีพิถันจริงๆเลยอ่ะชมพูเพราะว่ากว่าจะออกมาเป็นน้ำปลาร้าอิงฟ้าเนี่ยเขาพิถีพิถันในการเลือกนะและที่สำคัญเนี่ยโอ้โหโอ้โห เขาเลือกคนป้อนนี่ ให้ชาลอตเป็นยังไงบ้าง
อร่อยแต่เผ็ด
<laughs> ก็ดูอิงฟ้าใส่พริกที่หลายเม็ดขนาดนั้น เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ
ได้แล้วค่ะ
นี่ ได้แล้วรสชาติอร่อยแล้วอิงฟ้าครับสำหรับนี่เลยท่านแรกที่จะเป็นแขกกิตติมศักดิ์ในการชิมส้มตำของอิงฟ้าเป็นใครดี
เอาเป็นบอสแล้วกัน
อ่ะเป็นบอส โอเคเดี๋ยวเรียนเชิญคุณณวัฒน์เลยนะครับบอสของเรามาลองชิมดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้บอสลองคอมเมนต์นิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างสำหรับส้มตำอิงฟ้า เป็นบอสคนแรกเลยนะครับลองชิมดู เตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับ รสชาติน่าจะจัดนะครับเพราะว่าพริกเยอะ
ใส่พริกน้อยมากเลยนะ ปกติถ้าทานเองนี่ประมาณแบบ ประมาณไม่ต่ำกว่าสิบเม็ด
ใช่เพราะอิงฟ้าทานรสจัดมาก ครับผม อ้าวบอสลองทานแล้วเอาชมพูลองสัมภาษณ์บอสนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงคะขอขอฟังเสียงรี
อร่อยจนต้องเบิ้ลเลยทุกคน <laughs> อร่อยจนต้องเบิ้ลเลย
แนะนำนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ เอาน้ำปลาร้านำ แทบจะจบแล้ว อันนี้แทบคือถ้าใครชอบ สดชื่นก็ใช้มะนาวสด สักเมนูละประมาณหนึ่งลูกพอหรือไม่ถึงหนึ่งลูกจบแล้วน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวอ้วน แล้วก็พริกไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นะฮะเพราะว่าไฟมันจะไหม้แล้วตอนนี้หน้าแดงแจ๋แล้ว แต่รสชาติดีมากไม่ได้มาอวยนะครับรสชาติ ถ้าผมพูดเลยนะว่า มันมันโคตรดีอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะมันพอดีเป๊ะไม่มีคำว่าเค็มคำว่าเหม็นดีกว่าไม่มีคำว่าเหม็นกลิ่นปลา การันตีได้ถ้าเกิดคุณรับไปแล้วคุณรู้สึกเหม็นเหมือนปลาร้าที่เราเคยมีประสบการณ์หรือเราคิดว่าปลาร้าที่แบบ เขาเปิดไหมาหรือไปเปิดยี่ห้ออื่นมาเหม็นเอามาคืนให้หมดบอกเลยว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบกินกลิ่นคาวมากแม้กระทั่งผักคาวตองอะไรผมกินไม่เป็นแต่นี่กินได้สบายนะครับฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษก็ เดี๋ยวมีคนไปติดสติกเกอร์มีแค่สี่ร้อยเฉพาะในที่นี้เท่านั้นนะครับนะฮะฝากไว้ด้วยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับอร่อยจริงๆครับ
ครับผมขอบคุณบอสนะครับอ่าผู้โชคดีท่านต่อไปจะเป็นใครดีครับอิงฟ้าที่จะได้มาลองชิมนี่เลยสำหรับเมนูส้มตำ ปูปลาร้า เราให้ใครดี อ่ะเป็นอะ
ไหมคะ
อ่ะเป็นอาสาสมัครนะครับอ่ะไหนใครอยากชิมส้มตำยกมือ อ่าโอ้โหหลายคนเลยอิงฟ้าใครดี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 ไหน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 
สองคนแล้วกัน
ขอสองคนเอาเป็นคนไหนดีครับคนไหนดี
อ๋อเป็นเป็นเป็น พี่ฟิล์มค่ะ
อ่ะคุณมอร์ฟีน
แล้วก็
เป็น top spender แล้วก็ได้ทานด้วย
ขอแฟนคลับหนึ่งท่าน
แฟนคลับหนึ่งท่านเป็นใครดี
ที่ที่เสื้อเหลืองเนี่ยค่ะ
อ่าด้านนี้เลยมาเลยนะครับ ผู้โชคดีที่ได้มาลองทานนี่เลยฝีมือส้มตำปูปลาร้าโดยน้องอิงฟ้าและใช้ผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าอิงฟ้าด้วยเรียนเชิญเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านเลยนะครับสวัสดีครับ มา ลองชิมกันเลย เดี๋ยวให้พี่มอร์ฟีนการันตีด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างสำหรับส้มตำปูปลาร้านะครับ
ชิมได้เลยฮะ
ก่อนอื่นเราต้องแบบก่อนทานลองดมกลิ่นว่ากลิ่นน้ำปลาร้าเป็นยังไงหลังจากนั้นเป็นรสชาติ
อร่อยไหมคะ
อืม
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยมากเลยค่ะ โอ้ยคุณพี่ก็เสียงเหมือนกัน
คอแห้งเหรอครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
คือจริงๆวัตถุดิบแทบจะไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีไม่มีไม่มีผงนัวด้วยเราก็ใส่น้ำปลาร้าแทนก็รู้สึกว่านัวได้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าปกติกำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะ อันนี้คือต้องพูดว่า อร่อยจนหยุดหายใจค่ะ แซ่บเวอร์
อ่าฮะครับผม
น้ำปลาร้าหอมละมุนนัวนะคะไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็อันนี้คือ เปิดร้านได้เลยนะคะ อ่าเปิดร้านได้เลยนะคะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
เกรงว่าเปิดร้านจะไม่มีเวลาพักเลยนะครับพี่ฟีน คงจะตำกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับอิงฟ้า
จานนี้สระบุรีขอเลยได้ไหมคะ
<laughs> ยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับเอาละครับแล้วตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมอร์ฟีนนะครับแล้วก็ผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเมนูของเราไม่ได้มีแค่นี้ ท่านนี้ติดใจเดี๋ยวไปกินที่โต๊ะต่อนะครับ ทุกท่านเมนูของเรายังไม่มีแค่นี้อันนี้ถือได้ว่าเป็นเมนูนะครับสำหรับเริ่มต้นนะครับสำหรับถ้าเกิดนึกถึงเมนูปลาร้าก็ต้องเป็นส้มตำและอย่างต่อไปนี่เขาเลยบอกว่าสำหรับนะครับเมนูของเราเนี่ยที่ใช้เป็นผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าอิงฟ้าเนี่ยก็รังสรรค์ได้หลากหลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งส้มตำปูปลาร้าที่อิงฟ้าได้ทำไปเมื่อสักครู่และต่อไปครับอิงฟ้ามีอีกหนึ่งเมนูที่จะมาใช้นะครับส่วนประกอบเป็นน้ำปลาร้าอิงฟ้าเหมือนกันนั่นคือเมนูอะไรครับอิงฟ้า อ่าเป็นกำลังติดกินอยู่เลยดูท่าทางจะหิวใช่ไหมแกงอ่อม
แกงอ่อม
แกงอ่อมเป็นแบบมีไข่มดแดงด้วย
ใช่
ครับผม
มันอร่อยจริงๆนะมันหยุดไม่ได้จริงๆนะส้ม
<laughs> แต่ตอนนี้หนูต้องหยุดทานส้มตำก่อนเพราะว่ารอทานแกงอ่อมเหมือนกัน นี่นะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวรอต้มน้ำกันสักครู่ระหว่างที่รอน้ำเดือดเชฟครับผมบอกส่วนผสมส่วนประกอบนิดนึงว่ามีอะไรบ้างครับเชฟ
ก็จะมีน้ำตาลค่ะ
ครับผม
หอมแดงค่ะแล้วก็พริกค่ะเผ็ดแล้วก็
อืม
เอ่อใบ แมงลักค่ะแมงลักแล้วก็
ครับผม
ไข่มดแดงค่ะแต่นี้นี่ไม่ได้ผักหวาน
ไข่มดแดง ครับผมและที่สำคัญนางเอกของเรานั่นก็คือ
น้ำปลาร้าค่ะ
อ่าแน่นอนอ่ะตอนนี้รอ
แต่เครื่องปรุงแทบจะไม่มีอะไรเลยถ้านับเป็นเครื่องปรุงจริงๆมีแค่น้ำปลาน้ำตาล
เผื่อบางคนติดเค็มติดหวานไปเอามาผสมได้แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าชอบรสชาตินัวๆของปลาร้าอยู่แล้วเนี่ยใส่ปลาร้าอย่างเดียวก็ได้นะอย่างเมื่อวานเนี่ยพี่ไปทานส้มตำก็ใส่เป็นแค่น้ำปลาร้าอย่างเดียวไม่ได้ปรุงอะไรอย่างอื่นเพิ่มเลย
ใช่
ครับผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวรอน้ำเดือดกันนิดนึง เดี๋ยวเราก็ได้มาลูกมือทั้งสองครับอยากให้ลูกมือทั้งสองได้ทำงานบ้างครับอิงฟ้า ใช้งานได้เลยนะครับวันนี้จ้างมาเป็นพิเศษนะครับ
ให้ให้ให้ยืน
โอ้ยให้ยืนเป็นกำลังใจพอแล้ว
จริงๆจะบอกว่า
อ่าอ๋อ <laughs> คือกลัวเขาเหนื่อยแค่มายืนให้เป็นกำลังใจก็ดีแล้ว อ๋อ ไปต่อไม่ถูกเลย
คนอาจจะชอบนึกว่าเฮ้ยน้ำปลาร้ามันจะต้องกินกับแค่ส้มตำอย่างเดียวแต่จริงๆอ่ะถ้าเราทำความรู้จักกับรสชาติของเขาจริงๆเนี่ยมันสามารถ
ครับผม
adapt ได้หมดตอนที่หนูไปเอ่อที่โรงงานนะคะพี่เต้ก็บอกว่าจริงๆอ่ะมันมีคนเอาน้ำปลาร้าใส่ไข่เจียวด้วยนะเขาใส่แทนน้ำปลาแล้วก็ลองลองทำลองกินดูเออมันอร่อย
อืม
ใช่อันนี้คือเรื่องจริงเราต้องลองแบบลอง adapt ดูค่ะว่า ว่ามันในนี่หรือเปล่า
ครับผมด้านนู้นหิวแล้วเหรอครับชาลอตครับ
ใช่ อ่ะ
คือน้ำลายแล้วอ่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับอ่ะโอเคเชฟทำยังไงบ้างครับเมนูนี้
เริ่มเดือดค่ะ
อ่ะ อ่ะ
จะได้พริกนะคะ ใส่หอมแดงก่อนละกันค่ะ มันจะได้แบบ
นี่นะครับเป็นหอมแดง
เอ่อ ดับคาวของไข่ อันนี้อาจจะไม่ได้ทำถูกต้องตามขั้นตอนร้อยเป๊ะ
ก็อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเป็นกรรมวิธีของเราเป็นสูตรของเราเองนะครับ
ที่มันสุกยากที่สุดเพื่อที่จะให้เขาแบบได้ได้ได้สุกก่อนเพื่อนๆนะ
ก็คือเป็นเห็ดนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เลยจริงๆว่าแล้วแต่เครื่องปรุงเนี้ยแล้วแต่ว่าแต่ละท่าน adapt ไปได้เลยบางคนบอกว่าชอบทานเป็นเห็ดชนิดอื่นก็สามารถใส่ได้หรือผักชนิดอื่นก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้าอิงฟ้านะครับ ครับผมอะไรครับชาลอต เห็ดเห็ดอะไรครับเห็ดฟาง <laughs> หิวแล้วใช่ไหม <laughs> จะได้บอกว่าอะไร <laughs> ไม่เตรียมกันก่อนเลยชาลอตอ่ะขั้นตอนต่อไปดีกว่าใส่เป็นผักหวาน
ใช่ฮะ
ครับผม
น้ำที่เราต้มไม่ใช่น้ำเปล่านะคะต้องเป็นน้ำใบยะนางนะคะผม
นี่ ครับผม ก็คือมีการปรุงมาแล้ว
ใช่ ไป
อันนี้ก็ใส่ผักหวานเรียบร้อยแล้วนะครับผักต่างๆ
กลิ่นผักเริ่มมาแล้วต่อไปนะคะฟ้าจะขอใส่ใส่น้ำปลาร้า
ครับผม อ่าใส่น้ำปลาร้า อ่าลูกมือนะครับ อันนี้เขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนครับด้านนี้ช่วยทำด้านนู้นช่วยทานนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ <laughs> รอเล่นนะชาลอต
สองช้อนก่อนละกัน
สองช้อนนะครับ
ตาล
อ่าน้ำตาลนิดหน่อยเพื่อรสชาติหวานๆทำไมชมพูต้องการบอกอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยไงเมื่อกี้นี้ก็เลยก็เลยต้องเอาคืนไปหน่อยนึง
แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ
แล้วก็นี่เลยอีกหนึ่งจุดเด่นของเราพระเอกมีนางเอกแล้วต้องมีพระเอกนั่นคือไข่มดแดง
ใช่ฮะ
เอาแบบจุกๆเลยฟ้า คืออะไรกันครับ
อยากกินอยากกิน
อยากทานใช่ไหมครับ อ้าว
ใส่แน่นๆ
อดใจรอได้เลยใส่แบบจุกๆแน่นๆเลยไข่มดแดงโอ้โหเปรี้ยวปากแล้ว
เอาให้แบบแน่นไปเลย
อยู่ตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่ากลืนน้ำลายไปหลายอึกแล้ว คือกลิ่นมันหอมมากจริงๆ
พอ พอกลิ่นตีจมูกตลอดเวลาเลยนะครับแล้วทางด้านนี้ก็ท้องร้องเลยนะครับ
ใส่หมดเลยแล้วกัน
อ่าใส่หมดเลย
เสียดาย
เป็นคนมีเท่าไหร่ใส่หมดนะคะ
ครับผมใส่หมดทุกอย่าง
ต่อไปต่อไปหนูหยิบเอใบโหระพามาเอ้ยแมงลัก
อาใบแมงลักนะครับมาปิดท้าย
เล่นมุก เล่นมุก เล่นมุก
กับ
กำหนึ่งครับกำหนึ่ง
ปึ๊บปึ๊บเลยปึ๊บ
ปึ๊บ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 
ปึ๊บ อ้าว
โอ้โห ชาลอตเก่งมากครับ เป็นผู้ช่วยที่ดีมากครับชาลอต ใส่ใบแมงลักปิดท้ายได้ดูน่าทานมากครับ โอ้โหชาลอตสุดยอด เป็นผู้ช่วยที่ดี นี่ถ้าเกิดขาดการใส่ใบแมงลักที่มีศิลปะแบบนี้เมนูนี้ไม่อร่อยเลยนะ อ่ะเพิ่มเติมรสชาตินิดนึงให้นัว ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซี อี โอของเราทานเผ็ดนะครับใส่พริกหมดถ้วยเลย หอมใช่ไหม อ่ะโอเค เดี๋ยวให้ทางอิงฟ้าได้ลองชิมก่อน เป็นยังไงบ้าง อร่อยใช่ไหม ผู้ช่วยเชฟครับผู้ช่วยเชฟช่วยชิมนิดนึงนะครับ
มาเดี๋ยวหนูชิมเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวชิมน้ำได้ไหมนิดนึง
ชิมให้
อ่านี่ด้านนี้ อ่าชมพูนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวให้ชมพูลองชิมดูแล้วก็ ลองบรรยายรสชาตินะครับแกงอ่อมไข่มดแดงใส่ผักหวานเป็นยังไง ร้อนใช่ไหมครับ
ร้อนอยู่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้อิงฟ้าตักใส่ชามเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้น้องๆไปเสิร์ฟนะครับสำหรับผู้โชคดีมาลองทานกันดูสำหรับเมนูนี้นะครับอ่ะอิงฟ้าเชิญเลย เป็นไงบ้าง อันนี้เชิญทุกคนทานหมดเลยนะครับอิงฟ้า
หนูจะบอกว่าเมื่อกี้ที่ชิมเข้าไปอ่ะคือนอกจากความนัวของปลาร้าแล้วมันยังมีความมันของไข่มดแดงด้วย แล้วก็มีความหอมของใบย่านางของอ่าเมื่อกี้ใบอะไรนะใบแมงลัก
แมงลักครับผม
ใช่หอมมากเลยทุกคน
เรียกได้ว่านัวมากๆเลยนะครับเมนูนี้อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูแกงอ่อมไข่มดแดงของเราใครอยากทานอดใจรอสักครู่เดี๋ยวท้ายงานเดี๋ยวให้อิงฟ้าไปเสิร์ฟเลยนะครับอ่ะท้ายกันนี้นะครับอิงฟ้า อยากจะให้อิงฟ้านะครับได้พูดถึงแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าอิงฟ้ากันสักนิดนึงสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับยังไง ออดอ้อนเป็นแฟนกันนิดนึงสำหรับเป้าหมายของเราอย่างที่บอสบอกห้าล้านขวดในสิ้นปีนี้
ค่ะ ก็จริงๆยังไงฟ้าก็ยังเชื่อว่าถ้าสินค้ามันดียังไงมันก็ขายได้ด้วยตัวมันเองนะคะถึงแม้ว่า เอ่อเราไม่ได้เป็น ซี อี โอ แต่ว่าด้วยผลิตภัณฑ์ของอันเนี้ยที่มันออกมาหนูว่ายังไงมันก็ขายได้เพราะมันอร่อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยฟ้า ซี อี โอ น้ำปลาร้า by มิสแกรนด์นะคะก็อยากจะบอกว่า confirm เลยว่ามันอร่อยทุกเมนูจริงๆเอาอยู่ทุกเมนูค่ะก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูบางทีแบบวัยรุ่นยังไม่ค่อยแบบยังไม่ค่อยชอบฟ้าเองก็เป็นคนหนึ่งหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่เราเองเราก็เคยแบบ ไม่ค่อย open กับน้ำปลาร้าเท่าไหร่แต่ว่าเราลองสูตรนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อย แล้วเราเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยทำไมแบบ คนมีอายุเขาชอบเอามาทำใส่นู่นใส่นี่เออมันนัวจริง ๆ ค่ะ ก็อยากให้ลองค่ะ เปิดใจลองดูกับน้ำปลาร้าแล้วก็วันนี้คนที่อยู่ในงานนะคะย้ำว่าจากปกติลังละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ลดเหลือเพียงแค่ แปดร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ขวดใหญ่แบบนี้ไปเลยค่ะ
ครับผมและนี่นะครับก็ถือได้ว่านะครับเป็นความพิเศษนะครับสำหรับเมนูอร่อยของเราที่จะไปอยู่ในทุกครัวเรือนนะครับ อย่างน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสตราอิงฟ้าบายมิสแกรนด์นั่นเองนะครับก็อยากจะให้สำหรับนะครับแฟนๆทุกคนนะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่รับชมทางบ้านนะครับได้สนับสนุนกับผลิตภัณฑ์ของ ซี อี โอ ป้ายแดงของเราอย่างน้องอิงฟ้ากันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือว่าในการซื้อสินค้าอย่างน้ำปลาร้าตราอิงฟ้าบายมิสแกรนด์นะครับก็สามารถ add ไลน์กันได้นะครับที่ แอท เอ็ม จี ไอ แปด หรือโทรนะครับไปที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า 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 นะครับย้ำอีกรอบนะครับที่ ไลน์ แอด แอท เอ็ม จี ไอ แปด นะครับและโทร ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า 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 และโปรโมชั่นสำหรับคนที่อยู่ในฮอลล์นี้นะครับเราจะ